นี่คือตำนานหมอเรเวนพิฆาตสมรภูมิ กลางแสงนี้ละเขียวเลยเกินเขียวซะจนแบบ เล่นมามากพอแล้วแหละนี่คือคลังแสงเพลกเริ่มต้น ยี่สิบ ซี พี ที่มาพร้อมกับปืน Legendary CR-56 AMAX ที่ใครหลายคนที่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเพราะเป็น เอ อาร์ ที่ลั่นดีเหลือเกิน และในคลังแสงนี้เนี่ยมาพร้อมกับธีมที่เป็นแก๊สพิษเทพมรณะที่มีเอฟเฟกต์แบบเรียบง่าย แต่ว่าแฝงไปด้วยความน่ากลัวของโรคมรณะทั้งหลาย เวลาสังหารศัตรูได้นี่ก็จะมีควันพิษออกมาเหมือนมีเทพมรณะพาตัวไป เขียวๆลอยๆมีควันในสูตรและสดชื่นเหลือเกิน นอกจากนี้ยังมาพร้อมตัวละคร Witch Doctor ที่มาพร้อมกับธีมเลเวนสีเขียว ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย โดนใจใครหลายคนเนี่ยถ้าเกิดใครชอบธีมแบบสีเขียวเทพมรณะเนี่ยบอกเลยว่าต้องโดนคลังแสงนี้ และอย่าลืมเข้าไปจัดกันนะเริ่มต้น ยี่สิบ ซี พี ขอให้ได้ขอให้โดนดวงเฮงๆ